สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru gig ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ อ่านคล่องวันละหน้าค่ะ ตอนนี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 5 เลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ น้ำใส ภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบ สีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้ว น้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใส คือควาญมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะอ่านคล่องถ้าเด็กๆฝึกอ่านกันทุกวันนะคะ ไว้มาพบกับคุณ Kru gig ในอ่านคล่องวันละหน้ากันนะคะ บ๊ายบายค่ะ